อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
เราอยู่กันที่งานนะครับโครงการอบจ.รวมพลังคนชลบุรีรณรงค์ปั่นจักรยานสร้างสุขภาพลดโลกร้อน Car Free Day 2023 ครับก็วันนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมกว่า 3,000 คนเลยทีเดียวนะครับเพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งนะครับไปให้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับที่โรงพยาบาลเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนั่นเองครับผมปั่นไปแล้วนะครับก็ลดโลกร้อนด้วยนะครับแล้วก็ได้สุขภาพด้วยรวมถึงได้มิตรภาพกลับไปด้วยนะครับซึ่งเป็นโครงการดีๆนะครับที่จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับท่านวิทยาคุณปลื้มนั่นเองครับสำหรับภายในงานนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพาไปชมกันตรงนี้เลยครับ
ผู้มีเกียรติสักเล็กน้อยค่ะ
องค์กรต่างๆทั่วโลกนะครับได้กำหนดให้ ในวันที่ 22 กันยายนของทุกปี เป็นวันปลอดรถหรือว่า Car Free Day เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนลดการใช้รถยนต์หันมาใช้จักรยานหรือขนส่งมวลชนเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อเป็นการลดโลกร้อนนะครับ จังหวัดชลบุรีเองโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้ตระหนักและให้ความสำคัญในวาระดังกล่าวจึงได้ร่วมกับทุกภาคีเครือข่ายนะครับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดชลบุรีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดชลบุรีสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรีและชมรมจักรยานในจังหวัดชลบุรีนะครับทุกภาคส่วนและองค์กรภาคเอกชน ได้จัดทำโครงการรวมพลังคนชลบุรีรณรงค์ปั่นจักรยานสร้างสุขภาพลดโลกร้อนหรือชลบุรี Car Free Day ในปีนี้ขึ้นนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีและใกล้เคียงได้หันมาปั่นจักรยานเพื่อเป็นการออกกำลังกายและใช้ในชีวิตประจำวันให้มากขึ้นเพื่อเป็นการสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงลดปัญหาการจราจรปัญหาสิ่งแวดล้อมตลอดจนลดปัญหาโลกร้อนนะครับ
ผมมาจากกลุ่มเสียงใหม่ครับผม
คิดว่าการปั่นจักรยานมันดียังไงครับพี่
ก็หนึ่งก็ช่วย เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง แล้วก็ เป็นการที่ว่าร่วม ทำบุญ ฮะแล้วก็ได้สมาชิกนะครับ
ได้มิตรภาพ
มิตรภาพกับเพื่อนๆนักปั่น
รวมถึงได้สุขภาพด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือลดโลกร้อนนั่นเอง
ถูกต้องครับ
นะครับ เชิญชวนให้ทุกคนมาปั่นจักรยานกันหน่อยครับพี่
ครับก็เชิญชวนนักปั่นทุกท่านนะครับ ให้มาออกกำลังกายแล้วก็ทำการกุศล
โอเคครับขอบคุณมากครับ เสือเมืองใหม่นะครับ
ดีครับดีกับสุขภาพทำให้เราแข็งแรงแล้วก็ลุกเหินเดินอะไรนี้เพราะว่าเราพวกนี้สูงอายุหมดแล้วครับ ก็ไม่ต้องใช้พลังงานฟอสซิลครับใช้พลังงานไฟฟ้าพลังงานคนลดพลังงานการใช้ไป
อบจ นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ